โอ้ยถึงห้องแล้ว การเดินทางของเรา โอ้ยถึงแล้วทุกคนค่ะ เข้าไปดูข้างในกัน
Get out of my head, be a little more nice. I wanna feel like all the kids run around late at night. Then you and me would be such a perfect couple.
อิน
เช็คอินนะครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่า เขาให้ย้ายมาจากอีกโรงแรมหนึ่งอะ
ค่ะชื่อคุณอะไรครับ
อันนี้
พักท่านเดียวนะครับ
พักแค่เดียว ค่ะ อืบ ดูเงียบมากเลย
อะไรนะครับ
ดูเงียบมาก
<laughs>
อืบอันนี้เบาๆหน่อยนะคะมีโน้ต
โอเคมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าพักท่านเดียวพักคืนเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจสอบ booking นิดนึงนะครับเข้าเช็คอินกับโรงแรมวันที่ 21 แล้วก็เช็คเอาท์เป็นวันที่ 22 โดยใช้ชื่อของคุณ
พักวรันค่ะ
พักวัน เบอร์โทรศัพท์หน่อยนะครับเผื่อกรณีลืมของอันนี้ขอเป็นลายเซ็นนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำสับปะรดแล้วก็มีขิงนิดหน่อยนะครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้ร้านอาหารเช้าจะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งแต่ว่า booking ของลูกค้าจะไม่ได้จองมานะครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยชามละอยู่ที่250 บาทนะครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวค่อยชำระกับร้านอาหารก็ได้ลองดูก่อน
ได้ค่ะ
เบอร์ห้องจะเป็นหมายเลข4405เดี๋ยวห้องพักของลูกค้าจะเป็นตึกที่เราเห็นไฟสว่างอยู่ตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวเดินตรงไปนะครับตรงไปจนสุดทางเลยตรงไฟนั่นนะครับแล้วก็ลงบันไดเลี้ยวขวาใช้ลิฟต์ขึ้นชั้น4ได้เลย
อ๋อโอเคค่ะ แถวนี้มีอะไรกินไหมพี่
ก็คือถ้าสนใจอาหารเป็นอาหารไทยหรือว่าเป็นอาหารฝรั่งก็มีนะครับที่ห้องอาหาร ครับ
ถ้าข้างหน้าเหรอคะ
ถ้าข้างหน้าก็มีอยู่ครับผมแต่ว่าเปิดไม่กี่ร้านนะครับ
อืม โอ้มันเงียบมากเลยเนาะคือเปิดก็เงียบแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ <laughs> ก็คือถ้าด้านนอกนี้ค่อนข้างจะเงียบครับพี่
อ๋อ
เพราะว่าต่างชาติยังเข้ามาไม่เยอะดีครับผม
แต่คนไทยก็
แต่คนไทยก็
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับผมก็คือ
ไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็คือมาเที่ยวเชียร์มากกว่าครับผม
อ๋อ
นี้นะครับ ครับผมอาหารเช้าเป็นห้องนี้นะครับเปิด7 โมงเช้าถึง10 โมงครึ่งนะครับ เรียนหมู่ห้องได้เลยนะครับผม
มีสระ ว่ายน้ำด้วย
เรียนเชิญด้านนี้เลยครับ
อันนี้ก็คือมาเล่นได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เล่นได้ครับผมก็คือสระว่ายน้ำ ด้านหน้านี้จะเปิด
อ๋อ
หนึ่งเปิด ครับบอกสองครับเดี๋ยวขอส่งกระเป๋า4405แป๊บนึงนะครับพี่ครับ
4405ยิบ อ่ะลิฟต์นี้ใช่ไหมคะ
โอเคตรงนี้เลยครับเดี๋ยว ชั้น4นะครับผม
โอเค
ถ้าต้องการไปสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าขึ้นลิฟต์ชั้น6ได้เลยนะครับมันจะเชื่อมต่อกันนะครับผม
อ๋อ ปิดกี่โมงอะคะ
เปิด9โมงเช้าถึง3ทุ่มครับส่วนด้านล่างนี้เปิด7โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับผม
อ๋อ ค่ะ ชั้นสี่นะคะ
โอเคชั้น4
โอเค ห้องเต็มไหมคะเนี่ย
เกือบเต็มครับ
ของเกือบเต็ม
ครับผมถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะค่อนข้างจะแน่นครับผม
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับผมถ้าวันจันทร์วันธรรมดาแบบนี้ก็เช็คอินประมาณ 70-80 ห้อง
อันนี้ยังสั่งได้ไหมคะ
อันนี้สั่งได้ครับก็คือ ติดต่อที่ห้องอาหารได้เลยครับผม
อ๋อโอเค
ครับผม โอเคขออนุญาตนะครับ
4405
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับผม ห้องนี้นะครับ
อันนี้
คีย์การ์ดด้วยครับ
ติดนี่
โอเคครับ
นี่เหรอคะ
โอเคครับผม เดี๋ยวคีย์การ์ดหนึ่งใบเดี๋ยวเสียบ
อืมอ่ะ
กับการ์ดได้เลยครับตรงนี้เลยครับ โอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ
โอเค เอาไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตวางกระเป๋านะครับ
อืม
โอเคเรียบร้อยครับผม
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับผมถ้าเกิดว่าต้องการอะไรเพิ่มนี่กดหมายเลข0นะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ครับผม
คือจะบอกว่าอ่ะถอดแมสคุยกัน คือจะบอกว่า ดีมอ่ะ กลับกล้องแล้วกันกลับไงกลับนี้เนาะ กลับไงอ่ะเอากลับ ทุกคนค่ะคือจะบอกว่าดีมอะไม่ได้จองโรงแรมนี้เลยนะดีมไม่ได้จองปาหนันมาแต่คือว่าดีมอะจองแบบ ที่เก่าดีมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแล้วคือดีมอะลงจากเครื่องแล้วดีมก็โทรหาบอกว่า มันจะไปที่โรงแรมยังไงนั่งบัสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากนั่งรถตู้เพราะว่ามันดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะกลัวแบบนั่งคนเดียวแต่สรุปก็นั่งมาคนเดียวนะคุณลุงเขาก็น่ารักดีเนาะแต่แบบโค้งเยอะไปหน่อยแล้วก็นี่ทุกคนเขาก็บอกว่าลูกค้าคะเดี๋ยวจะให้ลูกค้าเนี่ยมาพัก ที่ปาหนันนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะเราซีเรียสมากเพราะว่าเราอะจองวิวแบบภูเขาไว้อะทุกคน แต่ว่าห้องอะห้องที่ได้ที่ดีมจองนะ ไม่ได้ขนาดนี้นะ ไม่ได้แบบเนี้ยไม่ได้แบบเนี้ยคือมันสวยแบบสวยมากทุกคนแล้วคือ เข้าใจไหมว่า ดีมอันนี้เข้าไปใส่ในห้องเหรอ ไม่ใช่ คือดีมอะ พักคนเดียวมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ดิมยังต้องทำงานอยู่ แล้วคือแบบห้องใหญ่อลังการ เวอร์วังแบบ คือห้องที่ดิมจองก่อนนะเนี่ยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไงทุกคน Oh my god โอ้ยไปดูวิว โอ้ โอ้ย เอ้ยเปิดไฟตรงไหนอะเปิดไฟก่อน อ้าวเปิดไม่ได้ นี่เปิดตรงนี้ ฮาวี โหยห้องแบบ โอ้ยแม่ โอ้ ทุกคน นั่นมันก็ซิล่า เฮ้ยดูดิ วิวภูเขาภูเขาภูเขา ภูเขาเฮ้ยก็ซิล่าหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมันมืดมากเลยทุกคน อุ้ยนั่นคือทะเลแน่เลย เฮ้ยทุกคนคือจะบอกว่าวิวดีมากแล้วคือข้างหน้าใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มาก ใหญ่เวอร์วังแบบ โอ้ย ได้แบบห้องแบบดีเกินคาดมากทุกคนจริงๆแบบจริงๆจริงๆจริงๆเลยนะคะ ปาหนัน ดีไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะเพราะตอนดีมจองดีไม่ได้จองโรงแรมนี้ แต่เนื่องจากว่าเข้าใจนะเพราะว่าลูกค้าเขาน้อยไงเขาอาจจะแบบโยนเรามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรดีไม่โกรธดี happy มากเลยแบบห้องมันสบายมากอะ แต่ว่า มันเป็นเตียงอย่างเงี้ย อาจจะแบบทำให้มันมาชนกันปะเดี๋ยวดีมาตอนแรกคิดไว้ในใจเลยนะทุกคนว่าแบบเฮ้ยเรานะอยากหยิบกล้องขึ้นมารีวิวแบบทำเท่ๆทุกคนแบบว่าเดินเข้ามาแล้วแบบตึงตึงเปิดประตูไปนึ่งเป็นวิวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าจริงคือแบบ อันนี้หนักมากนะคะอันนี้ก็หนักมากแล้วก็ต้องแบกอันนี้ <laughs> อุปกรณ์ดำน้ำนะคะ คือแบบไม่ไหวต้องให้พี่เขาช่วยแล้วคือวิดีโอเราก็อยากถ่ายทุกคนดูแบบที่มาที่ไปอย่างนี้แล้วก็แบบโอ้ my god โอเคเดี๋ยวไปเก็บภาพชัดๆกันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวกันตึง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 
You and me above all else. Hey, what do you say? You know, I can picture us like outside all night, just like kissing, like watching the stars. I'm like, yeah. Give me, give me pink clouds, give me circling carousels, bring me the horizon, babe, I'm under your spell. Don't hold back on nothing. I want everything and more. I wanna adore you. Regular days would turn into never-ending weekends, ordinary way.
Two unicorns in love. You plus me, a ripple effect. One dreaming architect.
ทุกคนเดี๋ยวออกไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าดึกมากแล้วครัวน่าจะปิด แต่ก็แวะเติมลิปนิดนึง คือตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ทาเลยนะ อันนี้ดิมเพิ่งซื้อมาใหม่ จะบอกว่าสีเนี่ยโคตรแบบเดียบ ดิมพกแบบใส่กระเป๋าอันเดียวอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำพักซีเล็กสักคลิปหนึ่งเนาะสำหรับสาวๆที่อยากไปทะเลแต่ว่าไม่ได้อยากพกอะไรเยอะแยะนะคะ นี่สีแบบนี้เลย สีเดริโอ ไปกินข้าวกัน นะคะพี่ อ๋อแล้วก็จะออกไปซื้อแชมพูด้วยนะคะ เพราะว่าขวดเท่านี้นะคะไม่สามารถที่จะสระผมของดีมได้นะทุกคน เพราะว่าดีมใช้เยอะมาก จะไปหาเซเว่นกันก่อน นะคะ โอ้ยทุกคนคือแบบเงียบมากเลยอะ ไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีคนเลย มาซื้อยาสระผม แรป ปิดปิดไม่ได้ โทษนะคะ ไม่แน่ใจว่าในห้องมีจานให้ไหมอะค่ะ จาน เอาใบเดียวค่ะ 4405นี่ขอจานมาเพิ่มใบหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวแล้วหนักมาก แล้วก็ มีน้ำ มีผัดไทย มีส้มตำ มีสองขวด ก็คือ มีส้มตำ
Hey, what do you say?
นี่เลยทุกคนจะบอกว่าน่ากินมาก จริงๆแล้วอะสีจริงอะน่ากินกว่าสีในกล้องมากเลยนะ แต่ถ้าว่าทำไมเวลาถ่ายแล้วมันเป็นแบบนี้ และนี่คือส้มตำหอมแบบหอมมากทุกคน สั่งเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ สับปะรด สับปะรดปั่นนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคืออันนี้พี่เขาให้เยอะมากนะคะ ให้กุ้งหลายตัวเลยนะคะ 70 บาทเอง แล้วก็สั่งไก่ร้านพี่เขามาด้วย เดี๋ยวดิมรีวิวให้ดูเนาะ เผื่อใครมานะคะ แถวนี้ เดี๋ยวไปโซยแหละ
Gimme, gimme pink clouds, give me circling carousels. Bring me the horizon, babe, I'm under your spell. Don't hold back on nothing. I want everything and more. I wanna adore you. I wanna adore you. I want everything and more. I want everything and more. I got something for you. I got something for
อุ้ยป้า นี่ ยูอันนี้คือชั้นดาดฟ้านะคะอุ้ย ก็จะเห็นอย่างนี้เลย เป็นทะเลค่ะทุกคน อันนี้ดิมพักอยู่ฝั่งนู้น นี่ สวยมาก ขึ้นไปดูข้างบน
Gimme, gimme pink clouds, give me circling carousels. Bring me the horizon, babe, I'm under your spell. Don't
เดี๋ยวเราจะไป นั่งรถตุกๆนะคะ ฝั่งนู่นนะคะนู่น ไปเดินข้ามไป ต่อรองราคาคุณลุงแล้ว
ไว้เจอกันโรงแรมหน้านะคะทุกคน ยังไงดิมก็อยากชวนทุกคนออกมาพักผ่อนกันนะคะ แต่ละโรงแรมเขาก็ตั้งใจกันทำมากๆเลย ยังไงดิมฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ